ตีสิบเดย์เสาร์นี้ไขความลับทำไมใครๆถึงอยากทำอาชีพพลอยชิดจันทร์
เห็นบอกว่าชี้อะไรก็ได้อย่างนั้น
อย่างเช่น
สามีก็จัดให้อะไรประมาณนี้บ้านเอ่ยคอนโดเอ่ยอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ที่ไปหัวหินใช่ไหมคะ
อื
เออ
แล้วก็โอ๊ยบ้านสวยจังอยากมีเป็นของตัวเอง
ม
เอาไปเลยที่รัก
ถ้าเป็นเราก็คือ
พี่เคนบอก
เธอลองเช่าก่อนนะกันนะสักหนึ่งคืนนี่อันนี้คือรวมเลย
เออ รวมเลย
อันนี้แหละค่ะคือ Power Tree รุ่นแรกจริงๆ
นี่คือ
ทั้งหมด
กลุ่ม Power Tree
นี่ก็ Power Tree
นี่
Power Tree อัน
นะฮะ
ในความรู้สึกเรานะ
นี้ครบครบรุ่นเลยครบรุ่นเลย
คนที่ไม่เปลี่ยนเลยพี่ปอไม่เปลี่ยน
อ่า
แล้วก็พี่แพง ไม่เปลี่ยน
อืมใช่
แต่แพทย์และพภาเปลี่ยนดีกว่า
เป็นดีกว่า
เปลี่ยนดีกว่า
นอกจากเป็นนักธุรกิจแล้วเป็นคุณแม่สาวสวยเนี่ยนะฮะแต่สายโหดนะ
บางทีคืออยู่บ้านแล้วมีอาหารมีอะไรวางเต็มเลยตั้งแต่มื้อเช้าก็กินนิดๆหน่อยๆแล้วก็แบบไม่ค่อยทานอะไรเงี้ยคือคุยกับคุณพ่อมานานแล้วว่าแบบพ่อบอกก็คือไม่กินก็ไม่ต้องกินเราให้เขาอดไปเลยแบบว่าไม่อยากกินใช่ไหม
ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน
ก็ไม่ต้องกินอะไรเงี้ย